โลลี่กับโชตะคืออนาคตของโลก พวกเรามีวิญญาณเร่าร้อนในการช่วยชีวิตขบวนการนักสู้กู้ภัย Kame Kame Five สวัสดีครับวันนี้อยู่ผม A.M.G studio นะครับ วันนี้ก็อยู่กับโปเกมอนเส้นทางสู่ pokemon master นะครับ ในตอนที่มีชื่อว่าเปลวไฟที่ลุกโชนกับหน่วยดับเพลิงเซนิกาเมะ ในตอนนี้มันจะมีอะไรบ้าง ตัวพร้อมใจพร้อมไปกันเลย เปิดเรื่องขึ้นมาพี่ชิกับคนละแก๊ง พวกเขาสามคนได้เดินเข้ามาในเมืองอันกว้างใหญ่ เดินเข้ามาไม่ทันไรคาซามินางเอกหลงตัวเองนางก็ได้พับกบพบกับคอนปังโดยบังเอิญ ด้วยความที่นางเป็นคนรังเกียจขี้เดียจแมลงอยู่แล้ว จึงทำให้นางต้องโวยวายและหลบอยู่หลังทาเคชิ จนเจ้าของคอนปังมาตามกลับ คาซามิจึงหายกลัว จากนั้นซาโตชิก็หันไปแนมเห็นโปเกมอนที่กำลังทำงานอยู่ซาโตชิจะพูดไปว่าสู้ๆนะพี่น้องคนบ้านเดียวกัน แล้วไอ้โปเกมอนพวกนั้นจึงบอกไปว่าขอบใจหลายนะจ๊ะแต่ว่าผู้ฉันเกิดที่สุพรรณหลังจากที่พี่ชิของเราทักทายโปเกมอนที่ใช้แรงงานเสร็จ เขาก็ได้รู้เรื่องโชว์หรือการแสดง จากพวกโลลิและโชตะที่วิ่งไป จากนั้นพวกพิชิก็ตาม พวกโลลิกับโชตะไป จนมาเจอกับป้ายโชว์ที่เซนิกาเมะของเขาแสดง แล้วพี่ชิของเราก็แนวเข้าไปที่ป้ายโชว์ แล้วคนบรรยายก็เล่าว่าการละครั้งหนึ่ง พวกซาวชิในระหว่างการเดินทางสามารถจับเซนิกาเมะได้ ในตอนนี้มันได้กลายเป็นหัวหน้าหน่วยดับเพลิงเซนิกาเมะ และดูเหมือนว่าตอนนี้เซนิกาเมะกำลังมีชื่อเสียงเป็นอย่างมาก และดูเหมือนจะยุ่งเป็นพิเศษ แต่ว่าพี่ชิของเราก็อยากเจออยู่ดี จากนั้นพี่ชิก็ดึกบอลออกมาแค่สองตัว เพื่อเปลี่ยนโควต้าเล่นในการเรียกลิซาดอนกับฟูจิกิดาเนะเพื่อมาแนมดูและสัมผัสบารมีของเซนิกาเมะ จากนั้นก็ตัดภาพมาที่พวกแก๊งล็อกเก็ตที่ปลอมตัวมาขายของอยู่ ดูเหมือนว่าพวกเขาจะรอดพ้นจากมูริมูออนและออกมาจากป่าได้สำเร็จ อี พี ที่แล้วที่ไม่โผล่มาไอ้ผมก็นึกว่าตุยในป่าซะแล้ว แต่เอาเป็นว่าสินค้าที่พวกเขามาขายในวันนี้ก็คือสินค้าจากพวกเซนิกาเมะ ในระหว่างที่พวกเขากำลังขายอยู่ก็ได้เจอกับพวกซาชิที่มาซื้อของของพวกเขา บูซาชิเห็นดังนั้นจึงต้องรีบแปลงเสียง เพื่อที่จะขายของให้กับซาโตชิ แล้วซาโตชิก็ซื้อสินค้าทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับเซนิกาเมะให้กับพิกาชู ไม่ว่าจะเป็นแว่นตากับกระบอง และธงตาเซนิกาเมะ แล้วที่สำคัญที่สุดคือชุดฮาร์ดปีแบบเซนิกาเมะที่คนญี่ปุ่นนิยมใส่ในงานเทศกาลต่างๆของญี่ปุ่น แล้วยังใช้บ่อยๆในงานค้าขาย และชุดนี้มอบให้กับพิกาชูคนเดียว เพื่อบ่งบอกว่าพิกาชูคือจุดขายของโปเกมอน แต่เอาเป็นว่าทาเคชิกับคาซึมิ ทั้งสองก็ช่วยอุดหนุนพวกแก๊งล็อกเก็ตเองเช่นกัน แล้วในที่สุดก็ถึงเวลาแสดง พวกแก๊งล็อกเก็ตที่เป็นตัวร้ายจริงก็ได้ปลอมตัวเป็นตัวร้ายอีกรอบ แล้วพี่ชิก็พูดไปว่านั่นอะไร แล้วแก๊งล็อกเก็ตก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าถามว่าอะไรล่ะก็ พวกเราก็พร้อมชี้แจงแถลงไข เพื่อป้องกันอัคคีภัย เพื่อปกป้องโลกจากอัคคีภัย ต่อสู้กับความชั่วร้ายของอัคคีภัยและควัน พวกเราคือตัวร้ายที่ร้อนแรงดุจเปลวไฟ บูซาไฟ โคจิเฟม พวกเราคือแก๊งเมละเมละแห่งเปลวเพลิง พวกเราเผาไหม้อย่างสมบูรณ์ พรุ่งนี้ที่มอดไหม้รอพวกเราอยู่ ส่วนเนสกับโซนัสก็อยู่ข้างเวที แล้วซาชิที่ดูการแสดงอยู่ก็พูดไปว่าแก๊งเมล่าเมล่างั้นเหรอ แล้วก็ตัดภาพไปที่ข้างบนเวที แก๊งเมล่าเมล่าหลังจากที่แนะนำตัวเสร็จ พวกเขาก็จัดการระเบิดภูเขาเผากระท่อม จนทำให้ขบวนการนักสู้กู้ภัย คาเมคาเมไฟปรากฏตัว โลลี่กับโชตะคืออนาคตของโลก พวกเรามีวิญญาณเร่าร้อนในการช่วยชีวิตขบวนการนักสู้กู้ภัย คาเมคาเมไฟ หลังจากที่แนะนำตัวเสร็จพวกหน่วยดับเพลิงเซนิกาเมะหรือชื่อที่ผมคิดแบบเกรียนๆคาเมคาเมไฟ พวกเขาได้โชว์การดับเพลิงแบบขั้นเทพ โดยเฉพาะหัวหน้าทีมคาเมคาเมเลสหรือเซนิกาเมะของซาโตชิ ได้โชว์การโหนสลิงในการดับไฟ นอกจากนั้นยังไม่พอคาเมคาเมเลสยังได้รับเสียงเชียร์จากซาโตชิ จึงทำให้คาเมคาเมเลสมีกำลังใจเป็นอย่างมาก แล้วเพิ่มพลังในการใช้ท่าพ่นน้ำจนไฟดับสนิทแล้วทำให้แก๊งเมลาเมลาต้องยอมแพ้ แล้วรีบมากราบส้นตีนพวกคาเมคาเมไฟ มันถึงขนาดนั้นเลยเหรอ อันนี้เอาฮาเฉยๆครับ จากนั้นพวกแก๊งเมลาเมลาก็ได้เปลี่ยนเสื้อผ้า เพื่อกลับมากลายเป็นผู้จัดการของเซนิกาเมะ แล้วให้เหล่าแฟนคลับไปถ่ายรูปกับพวกเซนิกาเมะ พวกซาชิเห็นดังนั้นจึงรีบไปเป็นอย่างแรง แต่ว่าพวกเขาก็ยังช้ากว่าพวกโชตะกับโลลิ จึงทำให้พวกซาชิมาไม่ทัน หรือไม่ก็พวกแก๊งล็อกเก็ตก็กลั่นแกล้งไม่ให้พวกซาชิเข้าไป ซาชิจึงได้ไปพูดกับพวกแก๊งล็อกเก็ตที่ปลอมตัวอยู่ไปว่า พวกเราคือเสี่ยวของเซนิกาเมะให้เจอนิดนึงไม่ได้เหรอครับ แล้วบูซาชิก็ตอบไปว่า ไม่ได้ค่ะ ตอนนี้พวกเขากำลังยุ่งมากอีกแป๊บนึงก็กลับไปที่โรงแรมแล้ว พวกซาชิได้ยินที่บูซาชิพูดจึงได้เข้าใจทุกอย่าง แล้วก็เดินออกจากงาน จึงทำให้เซนิกาเมะหรือคาเมคาเมเลสได้เข้าใจผิดเพราะว่าเห็นพวกซาชิเดินออกจากงาน จากนั้นก็ตัดภาพมาที่ข้างในโรงแรม พวกแก๊งล็อกเก็ตกับเซนิกาเมะได้มาฟาดอาหารอย่างอร่อย แต่ก็มีแค่เซนิกาเมะของซาโตชิที่กินไม่ลงและเขาก็คิดอะไรบางอย่าง จากนั้นอยู่ๆในหัวของเซนิกาเมะก็เลยรู้สึกอิจฉาริษยาลิซาดอนกับฟูจิกิดาเนะนั่นสินะ ฉันไม่อยู่ในร่างสุดท้ายเหมือนลิซาดอน แล้วก็ไม่มีท่าไม้ตายรุนแรงแบบฟูจิกิดาเนะแต่ตอนนี้ฉันมีชื่อเสียงแล้วฉันไม่แคร์พวกนั้นหรอก แล้วเจ้าเซนิกาเมะก็ฟาดอาหารแบบดุดันไม่เกรงใจใคร จากนั้นก็ตัดภาพมาที่พวกซาชิที่กำลังเดินทางเข้ามาในโรงแรมที่พวกเซนิกาเมะพัก แล้วก็ตัดภาพมาที่คอนปังที่กำลังตามหาเพื่อนที่จะมาเล่นด้วยกัน เฮ้พ่อใหญ่พ่อใหญ่ยาลีเทยามะเจ้าเห็นมากุโนชิตาบอมึงว่าไผพ่อใหญ่กูอายุยี่สิบกว่าเอง ไปไปไปตอนนี้กูไม่รู้จะซุ้มสูดอก เพราะว่าตอนนี้กูเห็นงานอยู่ แล้วเจ้าคอนปังก็เดินออกมาจากพระใหญ่ฮาริเทยามะ แล้วก็มาเจอกับมากุโนชิตะโดยบังเอิญ เฮ้มากุโนชิตะพะใหญ่เจ้าคือเป็นตาไห้แท้เดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นมันอายกูมึงเอือดพะใหญ่แล้วโกรธตัวเอาเป็นว่าพวกเขาไปหาเหรียญยุไสดี กูสาลีเจ้าหน้ากูมาหามูสูด้วยนี่ เออจังสันตามกูมาแล้วเจ้ามากุโนชิตะก็พาคนปังมาหาเล่นในโกดังแห่งหนึ่งแล้วก็ตัดภาพมาที่พวกซอชิที่เข้ามาในโรงแรมแล้วก็ได้เจอกับเซนิกาเมะที่กำลังทานอาหารอยู่จากนั้นซอชิกำลังจะเข้าไปทักทายแต่ว่าพวกแก๊งร็อกเก็ตก็ได้มาขัดขวางการพบกันระหว่างซาโตชิกับเซนิกาเมะแต่พวกเขาก็ลืมลิซาดอนกับฟูจิกิดาเนะที่เข้าถึงตัวเซนิกาเมะได้สำเร็จไงเพื่อนสบายดีไหม ซุ่มทุกข่อยกินหอดเจ้าได้หลายสบายดีบ่เซนิกาเมะนายนี่กินเก่งขึ้นนะเนี่ยแล้วเซนิกาเมะก็บอกให้ลิซาดอนเอามือออกแล้วพูดไปว่าอย่าเอามือสกปรกของนายมาแตะต้องตัวฉันว่าไงนะเดี๋ยวก็เผาเกียมนี่ไอ้เต่าบ้าแกเผาฉันไปแล้วเว้ยไอ้กระปอมบินได้คิดว่าอยู่ร่างสุดท้ายแล้วใช่กลัวแกเหรอส่วนทางด้านฟูจิกิดาเนะรีบมาห้ามทั้งสองตัวไม่ให้ตีกันพอแล้วมู่เจ้าน่ะมู่เจ้าเป็นมู่กันมั้ยบอกใครเป็นเพื่อนกับพวกแกว่าตอนนี้ฉันดังแล้วเว้ยลิซาดอนทั้งที่แกอยู่ร่างสุดท้ายแท้ๆควรเป็นหนึ่งในโปเกมอนที่ทำให้ซาโตชิได้แชมป์แกน่ะดีแต่ปล่อยให้ปิกาชูกับโปเกมอนหน้าใหม่ของซาโตชิจูงจมูกเอาได้ส่วนฟูจิกิดาเนะแกชอบทำตัวอินดี้ทั้งที่แกมีท่าไม้ตายสุดร้ายกาจกว่าพวกเราหกตัวในการผจญภัยช่วงแรก แล้วที่สำคัญฉันโคตรขยะแขยงแกเลยวะชอบทำตัวเป็นพ่อพาคอยห้ามโปเกมอนในศูนย์วิจัยห้ามตีกันแล้วไปซะท่าพ่นน้ำมันจะมากไปแล้วนะเซนิกาเมะเป็นแล้วลิซาดอนหมอนี่มันดังแล้วนิสัยมันเปลี่ยนไปเลยเนาะใช่ฉันเปลี่ยนไปแล้วฉันยังสงสัยอยู่เลยว่าทำไมซาโตชิถึงเลี้ยงพวกแกเอาไว้ซึ่งเป็นบ้าเลยแทนที่ฉันจะเจอกับพวกลูคาริโอที่ทำให้ซาโตชิกลายเป็นแชมป์หน่อยแน่แก จากนั้นลิซาดอนฟูจิกิดาเนะแล้วก็เซนิกาเมะทั้งสามตัวก็อัดท่าไม้ตายใส่กันโดยมีพี่ชิของเรามาห้ามและโดนลูกหลงพี่ชิได้บอกให้ทั้งสามตัวให้ใจเย็นเอาไว้แล้วก็พูดไปว่าไม่เจอกันนานเลยนะเซนิกาเมะเชื่อผมไม่มีอะไรจะพูดกับคุณพิกาชูหลังจากที่รู้สึกตัวว่าโดนลูกหลงจึงได้ปล่อยไฟฟ้าแสนโวลต์และจัดการกับทุกอย่างที่ขวางหน้าจนทั้งคนและโปเกมอนเละคากองตีนพิกาชูพอหลังจากที่ลิซาดอนกับฟูจิกิดาเนะได้สติจึงได้เดินออกไปจากโรงแรมซาโตชิพยายามจะคุยกับเซนิกาเมะแต่ว่าเซนิกาเมะไม่ยอมคุยด้วยจึงทำให้พวกซาโตชิทำอะไรไม่ได้นอกจากตามลิซาดอนไปและนอกจากนี้บูซาชิที่ดูเหตุการณ์อยู่ก็ยิ้มแบบชั่วร้ายเลวทรามจากนั้นก็ตัดภาพมาที่พวกซาโตชิที่มาทานข้าวอยู่ข้างนอกทั้งสามได้นั่งคุยกันเรื่องเซนิกาเมะแล้วก็หันไปคุยกับลิซาดอนและฟูจิกิดาเนะแล้วก็พูดไปประมาณว่าเราเป็นเพื่อนร่วมเดินทางด้วยกันนะ จากนั้นทีมงานโปเกมอนก็ฉาย flashback เพื่อยืด airtime ในตอนที่พี่ชีกับโปเกมอนทั้งสี่ตัวกำลังมีความสุขแล้วก็ตัดมาที่ปัจจุบันพวกลิซาดอนก็รู้สึกตัวว่าเซนิกาเมะของพวกเขามันเปลี่ยนไปแล้วในขณะที่พวกซาโตชิเครียดเรื่องเซนิกาเมะอยู่พวกแก๊งร็อกเก็ตก็จอดไปโจมตีพวกซาโตชิแล้วในที่สุดก็ได้จังหวะเนียสพยายามจะยิงตาข่ายเพื่อจับตัวพิกาชูแต่ว่าก็ได้มีสายลมอันรุนแรงพัดตาข่ายไปโดนที่ตัวยาริเทยามะ จนเจ้ายาริเทยามะได้เอาเชือกที่ติดกับตะข่ายมาหมุนแล้วทำให้พวกแก๊งร็อกเก็ตต้องลางไม่ดีอีกแล้ว แต่ว่าก็ยังไม่จบเพราะว่าแก๊งร็อกเก็ตได้หล่นลงมาบนหลังของบาคุดะแล้วมันก็ทำให้พวกแก๊งร็อกเก็ตลางไม่ดีสองรอบติดต่อกันแต่ว่าตะข่ายที่พวกแก๊งร็อกเก็ตไว้จับตัวพิกาชูมันก็ได้หล่นลงมาพาดตรงสายไฟที่กำลังชำรุดพอดีแล้วต่อมาพี่แว่นก็มาให้เบาะแสคุณจุนซ่าเกี่ยวกับคอนปังที่หายไปบักทาเคชิทันทีได้ยินเสียงคุณจุนซ่าจึงได้เข้าไปขายขนมจีบคุณจุนซ่าโดยก็เห็นว่าคุณจุนซ่ากำลังทำงานอยู่แล้วบักทาเคชิก็บอกคุณจุนซ่าไปว่าเขาจะตามคุณจุนซ่าและช่วยตามหาโปเกมอนตัวนั้นแถมยังไม่พอเขายังเพ้อเจ้อไปว่าการที่มาเจอกันมันคือพรหมลิขิตแถมเขายังเอาดอกไม้ที่มาจากที่ไหนไม่รู้กำลังจะเอาให้คุณจุนซ่าแต่ว่ากูเล็กกูลุกก็จัดการจิ้มที่หลังของทาเคชิพร้อมกับคาซึมิที่มาเอาบักทาเคชิไปเก็บ จากนั้นก็ตัดภาพมาที่คอนปังที่กำลังเล่นซุกซนอยู่ในโกดังแห่งหนึ่งแล้วโกดังแห่งนี้ก็กำลังจะเกิดอัคคีภัย จากนั้นก็ตัดภาพมาที่คุณจุนซ่าที่มาหาข้อมูลจากตัวประกอบสุดสวย สวยขนาดนี้ตัวประกอบจริงดิ พอคุณจุนซ่าถามข้อมูลจากเธอเสร็จตัวประกอบสาวสวยคนนั้นก็เดินออกจากเฟรมกล้อง จากนั้นคุณจุนซ่าก็เห็นควันไฟไหม้แล้วเธอก็รีบวิ่งไปที่เกิดเหตุโดยที่เธอไม่ขี่รถตำรวจของเธอไปแล้วการที่คุณจุนซ่าวิ่งไปทำให้คาซึมิสังเกตเห็นควันแล้วก็ตัดภาพมาที่เซนิกาเมะที่กำลังเศร้าแถมยังนึกถึงซาโตชิไปด้วยแต่อยู่พวกเซนิกาเมะก็ได้ยินเรื่องไฟไหม้เซนิกาเมะหรือคาเมคาเมเลสจึงคิดได้แล้วจะทำงานเพื่อทำลายความเศร้าตัดภาพไปที่โกดังที่กำลังไฟไหม้พวกคาเมคาเมไฟ พวกเขาได้ยืนเก๊กอยู่ แล้วพร้อมที่ดับไฟแบบโคตรเท่ แต่ดูว่าวิธีที่พวกเขาใช้ในโชว์จะไม่สามารถใช้ได้ในสถานการณ์จริงจากนั้นพวกซาชิก็มาถึงที่เกิดเหตุบักทาเคชิได้เสนอหน้าไปช่วยคุณตุนซ่าในการพาทุกคนอพยพเพราะว่าเหล่าตัวประกอบหน้าโง่ไม่ยอมอพยพเองและก็ไม่ยอมเรียกโปเกมอนออกมาช่วยดับไฟได้แต่ยิงโง่ๆรอผู้กำกับออกคำสั่งส่วนทางด้านซาโตชิกับคาซึมิจะไปช่วยเซนิกาเมะดับไฟจึงทำให้พี่ชิของเราต้องเรียกฟูจิกิดาเนะกับลิซาดอนออกมาช่วยแต่ว่าเจ้าลิซาดอนกับฟูจิกิดาเนะที่ไม่มีวุฒิภาวะเพียงพอในความคิดถ้าพวกเซนิกาเมะดับไฟไม่ได้เมืองแห่งนี้จะกลายเป็นทะเลเพลิงจึงทำให้ซาโตชิต้องไปกับพิกาชูแค่เพียงตัวเดียวคาซึมินางเอกหลงตัวเองเธอได้ดึกบอลเพื่อเรียกโปเกมอนธาตุน้ำออกมาช่วยคาซึมิสั่งให้โกดะกับอูเดนโปใช้ท่าพ่นน้ำส่วนเดียวโดโตโนะใช้ท่าไฮโดรปั๊มแล้วก็ตัดไปทางด้านพวกเซนิกาเมะเซนิกาเมะเริ่มรู้แล้วว่าวิธีที่พวกเขาดับไฟมันใช้ในสถานการณ์จริงไม่ได้แต่ว่าเซนิกาเมะก็ได้รับเสียงเชียร์จากซาโตชิอย่ายอมแพ้นะเซนิกาเมะสายสัมพันธ์ของพวกนายมันสำคัญมากทุกอย่างจะผ่านไปได้เมื่อมีนายเป็นผู้นำ พอเซนิกาเมะได้ยินคำพูดนั้นเขาจึงได้ถอดชุดคาเมคาเมไฟออกแล้วกลับไปใส่ชุดฮาปีเหมือนเดิมส่วนคาเมคาเมไฟกรีนเยลโล่แล้วก็พิงค์ทุกตัวก็ทำตามหัวหน้าของพวกเขาแล้วก่อนที่พวกเซนิกาเมะจะเริ่มดับไฟครั้งที่สอง พวกเขาก็ต้องสามัคคีรวมพลัง แล้วพวกเซนิกาเมะก็ใช้ท่าพ่นน้ำพร้อมกัน ส่วนซาชิก็ไม่ยอมแพ้ถึงแม้ว่าจะไม่มีโปเกมอนมาช่วย เขาก็ได้เอาสายยางให้กับคาซามิเพื่อต่อกับก๊อก เพื่อช่วยเหลือพวกโปเกมอนอีกแรง ทุกอย่างกำลังจะผ่านไปได้ด้วยดี แต่ว่าก็กำลังจะมีเปลวไฟมาโดนหน้าซาโตชิ ในขณะนั้นเองพิกาชูก็สามารถสกัดเอาไว้ทัน แต่ว่าความซวยก็ยังไม่หมด เพราะว่าอยู่ๆก็มีลมกรรโชกอย่างรุนแรง พัดพาทำให้เปลวไฟลามไปอีกโกดังหนึ่ง แล้วกำลังจะลามไปที่ต้นไม้ แต่ว่าลิซาดอนกับฟูจิกิดาเนะที่ตาสว่างมีแสงจึงมาช่วย โดยการที่ฟูจิกิดาเนะตัดกิ่งไม้ทิ้ง เพื่อทำให้ไฟลามไปไม่ถึง ส่วนลิซาดอนก็ทำการกระพือปีก เพื่อให้ไฟไม่ลามไปมากกว่านี้ จากนั้นโปเกมอนทั้งสามก็คืนดีกันแล้วแนมหน้าซึ่งกันและกัน แต่ว่าในขณะที่ทุกอย่างกำลังจะจบลง คอนปังที่ชายสวมแว่นตามหา พวกมันติดอยู่ที่ข้างบนโกดัง พี่ชิของเราเห็นดังนั้นจึงออกคำสั่งให้ลิซาดอน พาเซนิกาเมะกับฟูจิกิดาเนะขึ้นที่หลังของลิซาดอนแล้วไปช่วยเหลือพวกคอนปัง พี่ชิออกคำสั่งให้เซนิกาเมะพ่นน้ำเพื่อสกัดเปลวไฟที่กำลังจะมาถึงตัวพวกคอนปัง แล้วก็ออกคำสั่งให้ฟูจิกิดาเนะใช้แส้เถาวัลย์ช่วยเหลือพวกคอนปังได้สำเร็จ แล้วนั่นจึงทำให้เด็กโลลิกับโชตะรู้ว่าพี่ชิคือใคร จากนั้นพวกโปเกมอนน้ำของคาซามิกับพวกเซนิกาเมะก็ช่วยกันดับไฟได้สำเร็จ แล้วเซนิกาเมะก็เข้ามาอยู่ในอ้อมกอดของซาโตชิ โดยที่ทุกอย่างก็อยู่ในสายตาของลาติอาร์ตเหมือนเดิมแอบมองอยู่นะจ๊ะแต่เธอก็ไม่รู้บ้างเลย จากนั้นตามสูตรละครไทยคุณจุนซ่า คนที่สองเธอก็ได้มาสมทบ โดยที่เรื่องทุกอย่างก็จบลงด้วยดี สงสัยคุณจุนซ่าคนนี้คงจบจากหลักสูตรละครไทยจำกัด และการที่คุณจุนซ่ามีถึงสองคนทำให้บักทาเคชิดีใจเป็นอย่างมากที่มีคุณจุนซ่าถึงสองคน จากนั้นก็ตัดภาพมาที่ตอนที่พระอาทิตย์อัสดง คุณจุนซ่าคนที่สองเธอเป็นคนดูแลพวกเซนิกาเมะ เธอได้มาบอกประมาณว่าพวกผู้จัดการที่จัดงานหน่วยดับเพลิงเซนิกาเมะได้พาพวกเซนิกาเมะออกมาโดยที่ไม่ขออนุญาตเธอ แล้วคุณจุนซ่าที่ดูแลพวกเซนิกาเมะจริงๆ อยากจะบริจาคสินค้าที่พวกเขามาขายให้กับเมืองนี้แทน จากนั้นพี่ชิก็บอกกับเซนิกาเมะไปว่าให้พยายามเข้าสลับเมืองถัดไปนะ และก่อนที่เซนิกาเมะจะขึ้นรถ พี่ชิก็บอกไปว่าเซนิกาเมะถ้าเจอกันคราวหน้ามาสู้ด้วยกันอีกนะ ใช่ต้องได้สู้ด้วยกันแน่นอน หากทีมงานเขาทำเรื่องราวของพวกเราต่อ จากนั้นเซนิกาเมะก็ถอดแว่นออกและเข้าไปโอบกอดซาโตชิครั้งที่สอง แล้วก็ตัดภาพมาอีกทีตอนที่ซาโตชิ bye bye เซนิกาเมะ ต่อจากนั้น เอฟ ซี ของเซนิกาเมะก็กำลังจะวิ่งเข้ามาเพื่อล่ำลาพวกเซนิกาเมะเองเช่นกัน แต่ที่ไหนได้พวกเขามาขอลายเซ็นซาโตชิต่างหาก โดยมีบักทาเคชิกับคาซามิเป็นของแถม แล้วทุกอย่างใน อี พี นี้ก็ได้จบลงไป